ทีนี้เรามาลองเรื่องโมดูลกันบ้างว่าโมดูลเนี่ยมันทำงานยังไง ซึ่งแน่นอนว่าจะใช้กับ Meta Table นะก็ซึ่งสอนไปแล้ว โอเค มา ทีนี้เราก็สร้าง local script ไว้สักที่หนึ่งก่อนเพื่อเรียกใช้โมดูลอันนี้นะ ซึ่งโมดูลอันนี้ผมจะสร้างในตอนนี้เลยแล้วกัน จะได้เรียกง่ายๆ <coughs> โอเค ซึ่งวิธีการเรียกใช้โมดูลเนี่ย เราก็สร้างเป็นอะไรเลย main module แล้วกัน ก็ใช้ require อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ที่อยู่ของโมดูล โอเค ก็คือโมดูลนั้นเนี่ยอยู่ในสคริปต์อันนี้ก็เรียกอย่างนี้ได้เลย ซึ่งในโมดูลเนี่ย มันก็เหมือนกับreturn ที่มันเป็นเรา return ค่าอะไร โมดูลเนี่ยก็คือเหมือนการเรียกใช้ฟังก์ชันนั่นแหละ ซึ่งผมจะลองให้มัน return 1 2 3 4 ดู ซึ่งตรงนี้ผมจะลอง print main module พอเราเรียกโมดูลเนี่ย มันก็จะ return ค่ากลับมาเหมือนอารมณ์เดียวกับเรียกฟังก์ชันแล้ว return กลับมา โอเค ซึ่งส่วนใหญ่โมดูลเนี่ย มันจะ return กันเป็นพวกคลาสหรือว่าที่เรียกกันง่ายๆก็เหมือน return table ที่มันเป็น object หรือว่าเป็นก้อนข้อมูลจะทำ config ก็ทำในโมดูลได้นะ ก็คือสมมติ return ไป config q เท่ากับ 100 อย่างเงี้ย แล้วก็เรียกอันนี้ก็จะได้เป็น config กลาง ก็คือเวลาจะใช้ config ก็เรียกโมดูลในอันนี้ได้ โอเค ทีนี้โมดูลเนี่ย มันสามารถเขียนเป็นคลาสได้ด้วย ถามว่าคลาสคืออะไรใช่ไหมคลาสคือการเขียนโปรแกรมแบบเชิงวัตถุ ซึ่งอันเนี้ยมันคือสมมุติว่ามันคือต้นไม้ ซึ่งเราขี้เกียจมาเขียนโค้ดให้มัน loop สร้างต้นไม้เยอะๆใช่ไหมเราก็สามารถดึงคลาสอันนี้มา ก็คือเรียกใช้โมดูลอันเนี้ย แล้วก็ใช้คำว่า new หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่อันเนี้ย แต่ว่า new เนี่ยคือฟังก์ชันที่มันเป็นมาตรฐานเนาะในการสร้างคลาส โอเค แล้วมันก็จะส่งต้นไม้กลับไปเป็น object ของมันเอง ก็คือมันจะไม่ยุ่งกับ tree ซึ่งมันจะส่งเป็นก้อน tree มาให้ ทีนี้พอเราจัดการอะไรกับต้นไม้เนี้ย มันก็จะไม่ยุ่งกับต้นไม้อันอื่นที่เราเรียกมา สมมุติว่าเราเรียกต้นไม้อันเนี้ยมาอยู่ เราสร้าง new มา3ต้นใช่ไหมพอเราแบบสมมติว่าเราตัดต้นไม้ต้นนี้ไปละ ต้นอื่นมันก็จะไม่อัปเดตตาม เพราะว่า tree เนี่ยมันก็จะยุ่งอยู่ในคลาสของตัวมันเอง ประมาณนั้น ซึ่งอันนี้แหละคือประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถจัดการกับต้นไม้ได้โดยที่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับต้นไม้ต้นอื่น โดยที่มันเป็นโค้ดของมันเอง ประมาณนั้น <coughs> โอเค ทีนี้การเขียนโมดูลที่แบบเหมือนเป็นก้อนฟังก์ชันเนี่ย เราสามารถเขียนได้ยังไง เราสามารถเขียนplus แล้วกัน plus 2 แล้วก็เราจะให้เขาเอาค่า number มาให้ ทีนี้เราก็ return เอา number เนี่ยเป็นคูณ 2 เป็นไปคูณ 2 ทีนี้เราลองพิมพ์อยู่ มันก็จะ return เป็น object ที่มีฟังก์ชันข้างในก็คือมีค่า plus อยู่ ก็คือเท่ากับฟังก์ชันอันนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเรียกใช้ดูว่ามันทำงานยังไง ก็ลอง plus 2 ก็คือเอา 10 มาคูณด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 20 อันนี้คือการทำงานง่ายๆเนาะ ทีนี้เราจะเขียนเป็นคลาสได้ยังไง ซึ่งการเขียนเป็นคลาสเนี่ยเราต้องใช้การ set meta table ขึ้นมาด้วยมาช่วยนะ ก็ทำคลิปไปแล้วก็วิธีการทำง่ายๆเนี่ยเราก็เขียน new ก่อน ซึ่งอันเนี้ยผมจะเปลี่ยนชื่อให้มันเป็นต้นไม้แล้วกัน ผมสร้างให้มันเขียน path โง่ๆแล้วกัน ดีไหมวะ ขอนึกก่อน เป็นเขียน path ก็ได้ ก็วิธีการทำงานง่ายๆเนี่ยของคลาสเนี่ยเราต้องใช้ set meta table ใช่ไหม แล้วก็เขียน index ของมันไว้ก่อน index ทำงานยังไงก็อธิบายไปแล้วเนาะ ก็ให้มันเท่ากับโมดูลก็คือใช้ฟังก์ชันนี้เป็น index ไปเลย เดี๋ยวใช้ฟังก์ชันอันนี้เป็น index เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่ง อย่างแรกถ้าเราสร้างต้นไม้ขึ้นมาหนึ่งต้นเนี่ยมันก็จะต้องมีต้นไม้ก่อนใช่ไหม ซึ่งเราจะให้ต้นไม้เกิดตรงไหน แล้วก็กำหนดว่าเราจะรับเป็น position ว่าให้มันเกิดตรงไหนมา ทีนี้เราก็เกรดต้นไม้เป็น tree ใช่ไหมก็ instance new tree เอ้ยเป็น path แล้วกัน มันก็ไม่เหมือนต้นไม้แต่ว่ามันก็เหมือนเราอาจจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ที่เป็นพวก prop ไว้ก็ได้ถ้าเราทำอย่างนี้เนาะ เวลาเราไปทำ skill มันก็จะได้ง่ายต่อการ recast ซึ่งผมจะกำหนดให้มันเป็น อ้าวนี่ผมคุยกับใครเนี่ย เป็น prop ทีนี้ พอเป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้อง set position ให้มันใช่ไหม ก็เซตไปที่ pos ในนี้ แล้วก็เซตเป็น anchor ไว้ ก็ให้มันรอดได้เหมือนเดิม ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ ทีนี้เราต้องสร้าง table ที่มันเป็น self ของมันเอง ซึ่งก็คือเป็น table ต้นฉบับในการ set meta table อ่ะ ก็ผมจะตั้งชื่อเป็น handle เนี่ยเท่ากับ tree ก็ให้มันเวลา return เนี่ยแล้วก็ set meta table ไปให้ด้วย แล้วก็ใส่ self ไปให้ แล้วก็ใส่โมดูลอันนี้ไป มันก็แชร์ index ของอันนี้ก็คือโมดูลนี้ ทีนี้พอเรา set color ใช่ไหม module dot set color ซึ่งการเรียกใช้ฟังก์ชันเนี่ย มันจะมีฟังก์ชันที่มันเป็น dot เป็น colon กับ dot แป๊บนึงนะ โอเค มันก็จะมีเป็น colon กับ dot ใช่ไหม ซึ่งแตกต่างยังไงเดี๋ยวผมอธิบายทีหนึ่ง ผมก็จะรับเป็น color 3 มา ก็ลองพิมพ์ว่า set tree to color color อันนี้ โอเค ก็เดี๋ยวลองมาเรียกต้นไม้ดูก่อน ซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมจะให้อยู่ใน character แล้วก็ get character ของผู้เล่นมาก็คือ script นี้ parent ทีนี้ผมจะสร้าง loop ทุก 5 วิแล้วกัน ผมก็จะเปลี่ยนโมดูลตัวนี้เป็น tree แล้วก็สร้าง tree ที่มันเป็นก้อนข้อมูลมา ผมเปลี่ยนแล้วกันเป็น user input in service game get user input service dot input begin connection เป็น input n แล้วกัน เวลาเราเขียนเวลาเรากดเนี่ยกดอันนี้คือเขียนว่าตรวจจับปุ่มเนาะซึ่งมันจะมี input n กับ input begin ก็ n เนี่ยก็คือการที่เราเอาปุ่มขึ้นแล้ว แต่ว่าถ้าเป็น begin เนี่ยมันก็คือตอนที่เรากดไปแต่ว่ายังไม่ได้ปุ่มขึ้นประมาณนั้น ซึ่งถ้าเรากดปุ่มเนี่ยผมก็จะให้มัน create ต้นไม้เนี่ยที่character dot primary part ก็คือ humanoid root part นั่นแหละ humanoid root part แล้วกันไม่ใช่อย่างนี้ ก็ dot position ไม่ได้เลย ทีนี้เราสร้าง tree ขึ้นมาเป็น tree new แล้วอย่างนี้ ผมก็จะเก็บพวกต้นไม้เนี่ยเอาไว้ใน tree ที่มันเป็นอันหลัก ซึ่งอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องทำแต่ว่าถ้าเขียนสคริปต์แล้วก็จะให้ sync กันอ่ะก็ทำไว้ก็ดีนะโอเค ทีนี้พอผมกด F ต้นไม้ก็จะเกิดที่ผม F ประมาณนี้ ทีนี้ต้นไม้เกิดแล้ว แล้วเราจะให้มัน set color ใช่ไหม ผมก็จะเขียนเป็นถาด defer มาแล้วกัน โอเค ผมก็จะให้ while loop สักทุกๆ 5 วิเนี่ยต้นไม้ผมจะให้มันลอง random color ดู ให้มันเป็นในทางทิศทางเดียวกัน เอ้ย ไม่ให้คนละสีเลยแล้วกัน โอเค ทีนี้ผมก็จะ loop ใน folder tree ใช่ไหมก็ for I เท่ากับ 1 ถึง tree ทีนี้ผมก็จะกำหนด tree เนี่ยเท่ากับ trees i ทีนี้ผมก็จะ tree set color เป็น Color 3 dot from RGB mat random 255 โอเค ประมาณนี้ ทีนี้แต่ละต้นไม้เนี่ย มันก็จะมีสีที่ random ไปตาม อ่ะ ทีนี้ผมลองมาดู ผมจะ create ต้นไม้ขึ้นมา อ่ะ เห็นไหม set tree หนึ่งต้น เป็นสีนี้ อ่ะ สังเกตได้ว่ามัน set color แล้ว แต่ว่า color ยังไม่เปลี่ยน เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่โค้ด เดี๋ยวมาลองดูกันว่าการเรียกฟังก์ชันแบบจุดกับเรียกฟังก์ชันแบบอันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไง ก็คือถ้าเราใช้แบบ colon เนี่ย เราจะสามารถเข้าถึง self ตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมลอง print self นี้มาให้ดู เราจะสามารถเข้าถึง self อันนี้ได้ อ่ะ เห็นไหม มันก็จะเข้าถึงก็จะให้ handle ผ่านมา แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นจุดอย่างเงี้ย เราจะไม่มี self อยู่ข้างใน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นจุดด้วยนะ อ่ะ เห็นไหมจะเป็น new ละ ซึ่งวิธีถ้าเราจะเขียนเป็นจุดอย่างเงี้ย เราก็กำหนด self ให้มันด้วยแล้วกัน self อย่างนี้ F อ่ะ ก็จะเข้าถึง self ได้ละ ซึ่งจะสังเกตได้ว่า self มันยังเป็นตัวเลขอะไรอยู่ เพราะว่าตรงเนี้ยเราไม่ได้ส่ง self ไปให้มัน ซึ่งเราจะส่ง self ไปให้มันโดยการเราจะส่ง tree ตรงเนี้ยไปให้มันด้วย อ่ะ ก็จะสังเกตได้ว่าต้นไม้มาแล้ว ทีนี้เราสามารถเขียน dot จุดอย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะฝืนใช้อันเนี้ย มันก็จะส่ง self ไปให้เหมือนกันนะ อ่ะ เห็นไหม ก็จะส่ง self ไปให้เหมือนกัน โอเค ทีนี้ผมจะใช้เป็น colon ธรรมดานะ ก็คือรับ self มาให้ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยน self dot handle dot ผมจะสร้างเป็นตัวแปรก่อนให้มันกำหนด path ให้มันนะ type ให้มัน ทีนี้ผมก็จะ set color เนี่ยให้มันเท่ากับ color อ่ะ เห็นไหม สีก็จะเปลี่ยนละ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือการใช้โมดูลง่ายๆเนาะ ก็น่าจะพอเข้าใจกันอยู่แหละ <laughs> บ๊ายบาย